สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ตัวสีเงิน แล้วก็สีแดง SUOER นะครับสองตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ลูกค้าแจ้งข้อมูลมาว่าตัวสีแดงเนี่ยฟิวส์น่าจะขาดนะครับ ฟิวส์ทาง AC น่าจะขาด เดี๋ยวลองดูฟิวส์ก่อนนะครับเท่าที่ดูด้วยตาฟิวส์ไม่ขาดนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเปลี่ยนมาใหม่หรือเปล่า แต่ลูกค้าแจ้งว่าฟิวส์น่าจะขาดสำหรับตัวสีแดงนี่ส่วนตัวสีเงินตัวนี้ ลูกค้าแจ้งว่าพัดลมเสียนะครับ เคยส่งไปซ่อม ร้านบอกไม่มีอะไรนะฮะตอนนี้พัดลมถูกถอดออกไป1ตัวนะครับคือพัดลมถูกถอดออกไปไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าน็อตยึดพัดลมนี่สิ คือปัญหานะครับ ก็คือมันไม่มีมาเดี๋ยวผมต้องลองไปดูในกล่องก่อนว่าลูกค้าเขาให้มาด้วยหรือเปล่านะฮะน็อตพัดลม เพราะว่าถ้าเปลี่ยนพัดลมใหม่ สั่งพัดลมมาใส่ใหม่ก็ต้องใช้น็อตยึดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าตัวนี้ฟิวส์น่าจะขาดด้วยนะครับ น่าจะช็อตด้วย MOSFET น่าจะช็อตด้วยนะฮะ เพราะว่ามีรอยช็อตนะครับ เดี๋ยวต้องแกะดู ว่ามันช็อตยังไง แต่เดี๋ยวผมจะดำเนินการซ่อมตัว SUOER ก่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยซ่อมเป็นตัวถัดไปนะครับ ก็วางไว้ก่อนตัวสีเงิน ตัว SUOER ตัวนี้เดี๋ยวทดสอบกันเบื้องต้นหน่อยนึง ลองจ่ายไฟเข้าไปดูว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับจ่ายไฟโดยผ่านปลั๊ก safety ตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยว on breaker ดูถ้าหลอดไฟติดสว่างแสดงว่า MOSFET ช็อตนะครับ ลองดูนะฮะติดสว่างจริงๆด้วยนะครับ จ่ายไฟ AC เข้ามาแล้วนะฮะ ไฟติดสว่างโล่เลยนะครับ ก็แสดงว่า MOSFET ช็อตนะครับ ถ้าแบบนี้เราเสียบไฟโดยตรงก็คือฟิวส์จะขาดนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ก็อันนี้ผมไม่ทราบว่า MOSFET ช็อตแล้วลูกค้าไปทดสอบเปลี่ยนฟิวส์หรือเปล่า ถ้าทดสอบเปลี่ยนฟิวส์แล้วเสียบไฟเข้าไปอีกเนี่ย ก็อาจจะทำให้ MOSFET เสียหายหลายตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ MOSFET ช็อตกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวจัดการรื้อออกมาดู เมื่อเปิดฝาครอบออกมาก็พบว่าในเครื่องมี ซากมดนะครับ ซากมดเป็นจำนวนมากเลยนะครับ บริเวณขา MOSFET เนี่ยมี ซากมดอยู่เป็นกระจุกเลยนะฮะ ขาไดโอดก็มีนะครับ ก็ มดเป็นสาเหตุที่ทำให้ MOSFET ช็อตนะครับสำหรับกริดไทตัวนี้การใช้งานก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ พวกมดพวกจิ้งจกนะฮะพวกแมลงที่จะเข้าไปทำให้มันเกิดความเสียหายนะครับ ก็เราต้องหมั่นตรวจเช็คนะฮะตอนใช้งานก็ต้องลองคอยดูว่ามันมีมดมีอะไรเดิน หรือเปล่าถ้ามีมดมีอะไรเดินอยู่บริเวณใกล้ๆก็ให้สันนิษฐานว่ามดมันอาจจะเข้าไปให้ใช้พวก ยาฉีด ยุงยาฉีดมดนะครับฉีดบริเวณรอบๆได้ นะครับหรือไม่อย่างนั้น ถ้าเราติดตั้งไว้บนผนังกำแพงนะฮะมันจะมีช็อค นะครับช็อคที่เอาไว้ขีดป้องกันมดนะฮะขีดไว้บริเวณรอบๆก็ได้ไม่ให้มดมันเดินเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องเอาไปเป่าฝุ่นเป่ามดออกก่อนแล้วถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับว่า MOSFET มันช็อตกี่ตัวมีโอกาสที่ไดโอดจะช็อตด้วยนะครับแบบนี้มันมีไดโอดเพราะมดเกาะ อยู่ที่ขาไดโอดทุกตัวเลยเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวมาตรวจเช็คกัน ครับก็จากการตรวจเช็คพบว่ามี MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตเสียหายอยู่2ตัวเลยนะครับก็คือตัวในตำแหน่งนี้นะฮะที่ถอดออกมานะครับ ส่วนอุปกรณ์ อื่นๆนะฮะพวกไดโอดก็เช็คแล้วปกติดีนะครับ กริดไทตัวนี้นะฮะตรงบริเวณตัว ชิป MCU มันมีรอยบัดกรีมาด้วย ไม่ทราบว่าเคยซ่อม MCU มาด้วยหรือเปล่าเนาะ นะครับเพราะมีรอยบัดกรีมา ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ผมก็ยังไม่ได้ลองด้วยว่าเครื่องเปิดติดหรือเปล่าเดี๋ยวลองก่อนนะครับ นะฮะทดลองเปิดเครื่องก่อนที่จะเปลี่ยน MOSFET นะฮะเพราะว่า ตัว กริดไทอินเวอร์เตอร์ SUOER เนี่ยนะฮะ ตัว MCU มันค่อนข้างที่จะเปราะนะครับ เสียค่อนข้างง่ายนะฮะสำหรับชิป MCU เดี๋ยวลองดูนะครับจ่ายไฟเข้ามาทดสอบเครื่องดูหน่อยหนึ่ง ลองเปิดดูนะตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้ว โอเคนะครับตัวเครื่อง ยังเปิดติดนะครับ ไฟ stop สีแดงยังขึ้นยังกระพริบอยู่ก็แสดงว่าตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ยังทำงานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่นะครับ เปลี่ยน MOSFET ตัวที่ช็อต ทั้ง2ตัวแล้วเดี๋ยวมา ลองวัดดู รูปคลื่นสัญญาณทางฝั่ง AC กันว่าจะปกติหรือเปล่าแล้วก็ test run ดูนะครับ ครับตอนนี้ติดตั้ง MOSFET ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะ ทดสอบวัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัวนะครับว่า สัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัวปกติหรือเปล่านะครับ ก็จะวัด MOSFET ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ลองดูสัญญาณที่ออสซิโลสโคปนะฮะ นะครับ MOSFET ตัวที่1นะครับสัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.4 สัญญาณปกตินะครับ ไปวัดตัวที่2ครับตัวที่2ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.4 สัญญาณปกติครับต่อไปวัดตัวที่3ตัวที่3ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.9 สัญญาณปกติครับ ต่อไปวัดตัวที่4ครับตัวที่4ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.5 สัญญาณปกติครับ ครับตอนนี้สัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง AC ก็ปกติทั้ง4ตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ ในการทดสอบรันเบื้องต้นนะครับผมจะใช้ ไฟ DC ที่ 42 โวลต์นะครับจะ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้ากริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ มันจะผลิตไฟได้อยู่ราวๆ100 วัตต์นะฮะ นะครับแต่เดี๋ยว คลิปนี้นะครับก็จะใช้ power supply ตัวใหม่ ตัวนี้ในการทดสอบนะฮะ power supply ที่ลง รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันตัวนี้นะครับ ก็ รีโมทในการสั่งงานนะฮะอันนี้จ่ายไฟเข้ามานะครับ 42 โวลต์นะฮะ กระแส limit ไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ ก็ เดี๋ยว ทดสอบ run กันดูว่าจะ run ได้หรือเปล่า ลองดูนะฮะ ตัวกริดไทสามารถ run ได้แล้วนะครับ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกำลังวัตต์ทาง output กันนะครับจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า100นะฮะอยู่ราวๆ100 วัตต์ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับกำลังวัตต์สูงสุดนะฮะ จะต้องไม่ต่ำกว่า100นะครับ103 วัตต์นะครับ108 วัตต์108 วัตต์นะครับก็โอเคนะฮะตอนนี้ ตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์ สามารถ run ได้ปกติแล้วนะครับ ก็ มี MOSFET ช็อตอยู่2ตัวนะครับสาเหตุมาจากมดเข้าไปเกาะที่ขา MOSFET ทำให้เกิดการลัดวงจรนะครับ เปลี่ยน MOSFET แล้วตอนนี้ run ได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมประกอบนะครับ แล้วมาทดสอบที่กำลังสูงๆกันดูอีกทีหนึ่งว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการซ่อมนะครับ ก็คือการ test ที่ กำลังวัตต์สูงๆดูนะครับว่าจะสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่าที่วัตต์สูง นะครับตัว power supply เดี๋ยวผมจะปรับกระแส ที่ 18 แอมป์นะครับ นะฮะ limit กระแสที่ 18 แอมป์ แรงดันก็ 42 โวลต์ DC นะครับ แรงดัน 42 โวลต์กระแสที่ 18 แอมป์ ถ้ากริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ มันจะต้อง run ผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ ไม่ต่ำกว่า 590 นะครับก็อยู่ในช่วง 590 ถึง 600 วัตต์นะฮะ ลองดูกันว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ เริ่ม run แล้วนะฮะดูกำลังวัตต์ทาง AC กัน จะต้องไม่ต่ำกว่า 590 นะครับ 620 633 วัตต์นะฮะสูงสุด 600 ขึ้นไปถึง 642 นะฮะสูงสุด ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับเกิน 590 นะฮะ 645 วัตต์นะครับสูงสุด ครับก็แสดงว่า กริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะฮะ กำลังสูงสุด ที่ผลิตได้อยู่ที่640 กว่านะครับ640 หรือ 650 วัตต์ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลดกระแสลงมาเหลือสัก 5 แอมป์พอนะครับเดี๋ยว power supply จะพัง เมื่อก่อนผม ที่ซ่อมมาจะใช้ power supply ตัวนี้ในการ test นะครับถ้าที่กระแส 18 แอมป์เนี่ยมันจะได้อยู่ราวๆ590 ถึง 600 หน่อยๆ แต่ตอนนี้ใช้ power supply ตัวนี้นะครับ ที่กระแสเท่ากัน 18 แอมป์มันได้ถึง 600 กว่านะฮะ power supply ตัวนี้ มันจะรักษาระดับแรงดันในช่วงกระแส ใกล้จะ limit เนี่ยได้ดีกว่านะครับเลยได้กำลังสูงกว่า ก็โอเคนะครับ กริดไท สามารถทำงานได้ปกติแล้วนะฮะที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับตัวพัดลมก็ปกติทั้ง2ตัวนะครับ ทำงานทั้ง2ตัวปกติ นะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวกริดเงิน 1,000 วัตต์ตัวนี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวรื้อตัวกริดเงินตัวนี้ดูว่า เสียหายที่อะไรนะครับ ก็ ลูกค้าแจ้งข้อมูลมาว่าน่าจะช็อตนะฮะน่าจะช็อตแต่ว่าช็อตตรงไหนยังไงเดี๋ยวแกะดูกันนะครับ ครับสำหรับกริดไท ตัว 1,000 วัตต์ตัวสีเงินตัวนี้นะครับเปิดฝาออกมาตรวจเช็คแล้วฟิวส์ทางฝั่ง AC ไม่ขาดนะครับ แล้วก็ลองจ่ายไฟ AC เข้าไปแล้วไม่ช็อตนะครับ ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหานะครับคิดว่าไม่น่าเสีย เดี๋ยวผมจะทดสอบ จ่ายไฟ DC เข้าทดสอบ run ดูนะครับหรือว่ามันจะ run ได้หรือเปล่านะฮะก็ เดี๋ยวจ่าย ไฟ DC ที่ 42 โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้า ตัวกริดไท run ได้นะครับถ้า run ได้ปกติก็จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ไม่ต่ำกว่า100วัตต์นะครับเดี๋ยวลองดูกัน run ได้หรือเปล่า สามารถ run ได้นะครับ ดูกำลังวัตต์ทางฝั่ง AC กัน ต้องไม่ต่ำกว่า100วัตต์นะฮะ เนี่ยครับ102 104วัตต์นะครับ สูงสุดอยู่ที่106วัตต์นะครับก่อนที่จะตัดไป ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ107วัตต์นะครับ ก็แสดงว่า ตัว 1,000 วัตต์สีเงินตัวนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ตัวกริดไทยังทำงานได้ปกติ เสียหายแค่พัดลมตัวนี้นะครับที่ ถูกถอดออกไปนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็ไม่มั่นใจว่ายังทำงานหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ เทสที่วัตต์สูงๆดูด้วยว่าปกติหรือเปล่านะครับก็ไหนไหนก็ส่งมาแล้วเดี๋ยวเช็ค ความเรียบร้อยให้เลยนะฮะว่ายังทำงานได้ปกติหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของพัดลมเนี่ยตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยนะครับ มันมีพัดลมเก่าอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไม่รู้ว่าผมเอาไปไว้ไหนแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองหาดูให้ถ้าเจอจะเอามาใส่ให้นะฮะในส่วนของพัดลมนะครับแต่เป็นพัดลมเก่านะครับ แต่ยังใช้งานได้ แต่ในส่วนของน็อตเดี๋ยวต้องไปหาดูว่าจะมีน็อตยึดหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปรับกระแสขึ้นไปที่18แอมป์นะฮะกระแสของ power supply ที่18แอมป์นะครับแรงดันก็42โวลต์เหมือนเดิมนะครับ เราทดสอบ run กันดูอีกรอบหนึ่งเอา run แล้วผมยังไม่ได้ปิดสวิตช์นะฮะ ก็กำลังวัตต์ที่ได้จะต้องไม่ต่ำกว่า590นะครับก็อยู่ในช่วง590ถึง600วัตต์นะถึงจะถือว่าปกติ ลองดูกันว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ครับก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะรอกริดไทมันปรับกำลังวัตต์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ดึงกระแสไปที่ 14 แอมป์แล้วนะฮะ limit ไว้ที่ 18 แอมป์นะครับต้องรอถึง 18 แอมป์ก่อนนะฮะ ตอนนี้ขึ้นไปที่ 500 วัตต์แล้วฮะ ครับ 15 แอมป์แล้วนะครับ580 590นะครับ600นะครับเกิน590ขึ้นไปก็แสดงว่าปกตินะครับตอนนี้อยู่ที่600กว่าวัตต์แล้วนะฮะ618 19นะครับ นะครับกระแส ขึ้นไปสุดที่18แอมป์แล้วนะครับ กริดไทผลิตไฟได้เกิน590วัตต์นะครับ นะครับสูงสุดอยู่ที่ราวๆ610วัตต์นะฮะก็แสดงว่าทำงานได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับตัวสีเงินตัวนี้นะฮะ ก็คงมีปัญหาแค่ในส่วนของพัดลมนะครับเดี๋ยวผมไปหาพัดลมตัวเก่า ที่ผมเคย เก็บเอาไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าเอาไปไว้ที่ตรงไหนนะฮะถ้าเจอเดี๋ยวจะเอามาใส่ให้นะครับ ก็โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ นะครับงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์นะครับ SUOER 1,000 วัตต์ตัวสีแดงนะครับ กับ กริดเงิน 1,000 วัตต์นะครับก็ในส่วนของตัว SUOER นั้น MOSFET ช็อต2ตัวนะครับ MOSFET ช็อต ส่วนตัวสีเงินตัวนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็มีแค่ในส่วนของพัดลมเท่านั้นที่ถูกถอดออกไปเพราะว่าพัดลมมันเสีย นะครับก็ได้ถูกถอดออกไป ในส่วนพัดลมนั้นเดี๋ยว ถ้า เจอ ของเก่าที่เก็บไว้ก็จะดำเนินการให้นะครับก็ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ